เรื่องราวของมัทธกุลีเทพบุตรนั้นเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจมากครับ เพราะจะเป็นเครื่องตอกย้ำนะครับในความเชื่อ และความศรัทธาในบวรพุทธศาสนานะครับว่า เมื่อใดก็ตามที่เรามีใจที่เคารพในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อย่างสมบูรณ์แล้วเนี่ย อานิสงส์ของความเคารพแค่นึกถึงนะครับพระพุทธเจ้านั้นก็นำพาไปสู่สุคติภพผมจะเล่าให้ฟังครับ ว่าใจมันสำคัญอย่างไรในการเคารพพระพุทธพระธรรมอริยสงฆ์อย่างสมบูรณ์ มัทธกุณฑรีเทพบุตรนั้นนะครับ มี นะครับประวัติก็คือเป็นเด็กนะครับหนุ่มชาวเมืองสาวัตถี พ่อแม่ของเขานั้นเป็นพราหมณ์ผู้ร่ำรวยครับมั่งคั่งแต่พ่อนั้นมีความตระหนี่ถี่เหนียวมากครับจนได้รับฉายาว่าเป็นพราหมณ์ผู้ไม่เคยให้อะไรแก่ใครพูดง่ายๆคือมีเงินทองทรัพย์สินข้าวของเครื่องใช้ของกิน ของมีค่าทั้งหลายก็ไม่เคยแม้แต่เศษข้าวอาหารก็ไม่เคยให้ทานกับใครเลยไม่แบ่งปันให้ใครทั้งสิ้นคือหวงไว้เป็นของตัวเอง ถึงกระนั้นนะครับพราหมณ์ผู้เป็นพ่อนะครับก็เมื่อมีลูกชายนะครับก็ยังอุตส่าห์นะครับ ไปซื้อทองคำมาทำตุ้มหูเกลี้ยงๆให้กับลูกชายสวมใส่นะครับเพื่อเป็นนะครับเครื่องประดับให้กับลูกชายของคนคนนี้นะครับแต่ทำเองนะไม่จ้างช่างด้วยความขี้เหนียวไปซื้อทองแล้วก็ทำเป็นตุ้มหูเกลี้ยงๆไม่มีลวดลายใดทั้งสิ้นเพื่อให้ลูกตัวเองใส่ เด็กคนนี้จึงได้ชื่อว่ามัทธกุณฑรีแปลว่ามีตุ้มหูเกลี้ยง มีตุ้มหูทองคำเกลี้ยงนะครับคือเรียบๆนั่นเองนะครับ อย่างไรก็ดีนะครับ ชื่อที่มานี่แหละครับก็ทำให้คนได้รู้ว่า พราหมณ์ผู้เป็นพ่อของมัทธกุณฑรีเนี่ยเป็นคนขี้เหนียวมากนะครับ เมื่ออายุ 16 ปีนะครับปรากฏว่ามัทธกุณฑรีเนี่ยป่วยครับป่วยหนักเป็นโรคผอมเหลืองนะครับมีอาการหนักมากแม่เห็นลูกป่วยก็สงสารขอร้องให้สามีตัวเองเนี่ยผู้เป็นพราหมณ์ขี้เหนียวเนี่ย ช่วยไปหาหมอนะครับแล้วก็เอามารักษาลูก แต่คุณพ่อนะครับเกรงว่าจะเสียเงินเยอะและกลัวว่าหมอจะเรียกค่าใช้จ่ายมากนะครับในการรักษาลูกตัวเอง จึงไปแอบถามอาการคนป่วยฮะว่าแบบเนี้ยหมอต้องกินยาอะไรจะต้องทำยังไงคือพูดง่ายไม่จ่ายเงินให้หมอแบบหลอกถามอีกนะ ปรากฏว่าก็ไปหาผลหมากรากไม้ยาสมุนไพรมาให้ลูกเนี่ยต้มกินนะครับมาต้มให้ลูกกินนะครับแต่ก็ไม่เป็นผลเพราะอาการกับโรคของยานั้นไม่ถูกกับโรคที่เป็นอยู่ อาการของลูกก็ทรุดลงเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยก็มีอาการเพียบหนัก นะครับหมอก็ไม่รับรักษาพ่อจึงคิดว่าลูกเนี่ยต้องตายแน่ๆคราวนี้ ซ้ำยังกลัวว่าถ้ามีหมอมีคนมาเยี่ยมลูกเราเนี่ย หรือเห็นคนเข้ามาในบ้าน จะพยายามช่วยลูกเราเนี่ยก็จะไม่เห็นทรัพย์สมบัติกลัวจะโดนขโมยหรือกลัวจะต้องเสียทรัพย์อีกเลยหามลูกชายเนี่ยออกไปนอนที่ระเบียงนอกห้อง พูดง่ายๆคือ ระเบียงชานหน้าบ้านนะครับ นี่ความขี้เหนียวของพราหมณ์ผู้เป็นพ่อของมัทธกุณฑลีเทพบุตร เห็นไหมฮะ ฉะนั้นความเป็นพราหมณ์ของตระกูลนี้แน่นอนครับไม่เคยให้อะไรใครเลยก็แสดงว่าไม่เคยทำบุญไม่เคยตักบาตรไม่เคยฟังธรรมไม่เคยเคารพนับถือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ถือว่าเป็นพระอรหันต์องค์เอกของโลกเป็นศาสดาเอกของโลกซึ่งถือกำเนิดขึ้นมาในยุคนั้นแล้วนะแต่ไม่ไปกราบไหว้เป็นเรื่องที่น่าเสียดายมากๆนะครับ เช้าวันรุ่งขึ้นครับปรากฏว่าวันนั้นนะครับ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับได้นะครับ เสด็จนะครับ บิณฑบาตนะครับ ผ่านนะครับ หน้าบ้านของนะครับครอบครัวของมันทกุณฑรีนะครับ ซึ่งตอนนั้นนะครับพระพุทธเจ้านะครับเมื่อเสด็จมาโปรดด้วยการบิณฑบาตมาโปรดสรรพสัตว์ในตอนเช้านะครับทรงทอดพระเนตรเห็นมันทกุณฑลีนะครับนอนตะแคงหันหน้าเข้าฝาบ้านอยู่นะครับโดยไม่เห็นพระองค์ ท่านจึงสงเคราะห์ด้วยการเปล่งพระรัศมีนะครับฉับพลังสีของท่านเนี่ยไปวาบหนึ่งนะครับเพื่อให้เห็นแสงสว่าง มัทธกุณฑลีเมื่อเห็นแสงสว่างนะครับเกิดความร่มเย็นและแปลกใจจึงหันหน้ามองเห็นพุทธเจ้าจึงคิดว่า โอ้ บารมีของพุทธเจ้านั้นช่างนะครับ สง่างามนะครับและเป็นผู้นะครับควรแก่การกราบไหว้เป็นอย่างยิ่ง น่าเสียดายที่พ่อเราเป็นอย่างนี้ จึงไม่ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าไม่ได้มีโอกาสถวายทานหรือฟังธรรมแม้แต่นิดเดียว บัดนี้แม้แต่มือเราก็ยกไม่ไหวเสียแล้วที่จะวันทาเคารพองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยความนะครับตั้งใจ คิดแล้วก็ทำให้จิตใจนั้นเลื่อมใสในบารมีของพระศาสดา พุทธองค์ทรงทราบจิตที่เลื่อมใสของชายหนุ่มจากนั้นก็เสด็จจากไปชายหนุ่มก็สิ้นใจในวินาทีนั้นเองครับ อานิสงส์ของที่นะครับมัทธกุณฑลีเทพบุตรเนี่ยได้นึกถึงพุทธเจ้าและกราบไหว้พุทธเจ้าในนาทีสุดท้ายด้วยจิตใจที่มีความเลื่อมใสอย่างบริสุทธิ์ อานิสงส์นั้นทำให้ไปเกิดนะครับเป็นเทวดาที่ มีชื่อว่ามัทธกุณฑลีเทพบุตร นะครับเขาพูดได้ง่ายว่าเทวดาที่มีตุ้มหูทองคำเป็นลักษณะกิ้งเกลี้ยงนะครับหรือไม่มีลวดลายนั่นเอง นะครับ ฝ่ายพราหมณ์ผู้เป็นพ่อนะครับเมื่อลูกชายตายแล้วก็เสียอกเสียใจนะครับฝังศพลูกชายไว้ได้แต่ไปยืนร้องไห้คร่ำครวญที่ป่าช้าทุกวันว่าลูกชายคนเดียวของพ่อนั้นอยู่ที่ไหนมาหาพ่อเถิดนะครับอย่าได้ให้พ่อนั้นนะครับได้มีความนะครับ พัดพรากจากบุตรของตัวเองเลยแม้แต่วันเดียวนะครับ มัทธกุลีเทพบุตรนั้นนะครับเมื่อเห็นคุณพ่อตัวเองนะครับเป็นเทวดาแล้วนี่ครับ พิจารณานะครับ ว่าพ่อตัวเองนั้นร้องห่มร้องไห้นะเสียใจที่ตัวเองตายนะครับก็เกิดความสังเวชนะครับว่าเวลาที่คุณพ่ออยู่นั้นบุญก็ไม่ทำกรรมดีก็ไม่สร้างนะครับตัวเองเจ็บป่วยแทบตายเงินทรัพย์สินเงินทองก็ไม่เคยนำมานะครับในการช่วยเหลือดูแลลูกนะการหาอยู่หายาให้กินนะครับหรือแม้แต่การพาไปหาหมอเพื่อให้หลุดพ้นจากเวทนาและความทุกข์นะครับจากการเจ็บป่วยครั้งนั้นจนกระทั่งเสียชีวิต แต่ด้วยอานิสงส์ที่ นึกถึงพระพุทธเจ้านั้นนะครับทำให้ตัวเองเนี่ยไปเสวยนะครับสุขเป็นเทวดานะครับเมื่อพิจารณาสมบัติในที่พิมานของตัวเองแล้วก็รู้ว่าได้มาเพราะจิตที่เคารพเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าเมื่อมองลงไปยังโลกแล้วยังเห็นพ่อร้องไห้อยู่ป่าช้า จึงอยากจะนะครับเรียกว่า ทำให้พ่อนั้นนะครับจากเป็นมิจฉาทิฏฐิกลับมาเป็นสัมมาทิฏฐิ จึงแปลงกายเป็นชายหนุ่มรูปงามที่มีหน้าตาคล้ายๆกับมัทธกุณฑลีเทพบุตรมายืนร้องไห้อยู่มุมหนึ่งใกล้ๆกับพราหมณ์ที่ยืนร้องไห้อยู่ ศพบนศพของนะครับหลุมศพของมัทธกุลีลูกชายของตัวเองนั้น พราหมณ์เมื่อเห็นเด็กหนุ่มนะครับมายืนร้องไห้อยู่เช่นนี้ ก็เลยถามกลับว่าเอ๊ะ รูปร่างหน้าตาเด็กคนนี้หนุ่มคนนี้เหมือนลูกชายเราจังเลย จึงเกิดความ นะครับอยากจะปฏิสัมพันธ์พูดคุยกับชายหนุ่มนี้จึงถามว่ามีความทุกข์อะไร ชายหนุ่มจึงถามว่าแล้วท่านล่ะผู้อาวุโสมีความทุกข์อะไร นะครับ พราหมณ์จึงตอบว่าข้าพเจ้าเศร้าโศกถึงบุตรชายคนเดียวที่ตายไป อยากจะให้เขากลับมานะครับ มัทธกุลเทพบุตรเป็นเทพบุตรแปลงจึงถามเหมือนกันว่าข้าพเจ้าก็มีความทุกข์เหมือนกันนะครับข้าพเจ้ามีรถอยู่คันหนึ่งตัวรถเนี่ยเป็นทองคำมีความสวยสดงดงามมาก แต่มีความเศร้าใจที่หาล้อทองคำมาไม่ได้นะครับจึงจะต้องตรอมใจตายในวันนี้ถ้าเกิดหาไม่ได้พราหมณ์ได้ยินก็ตกตะลึงแล้วก็ ขำนะว่าไอเด็กหนุ่มคนนี้ ต้องการล้อทองหรือเงินหรือแก้วมณีโลหะจงบอกเถอะ ไม่เห็นจะยากเลยข้าพเจ้ามีทรัพย์สินเงินทองมากมายเดี๋ยวจะจัดสร้างให้ ชายหนุ่มนะครับ จึงแปลกใจว่าพ่อนี้แปลกเนาะตอนเราป่วยแทบตายกับขี้เหนียวไม่ยอมหาอยู่หายาหาเงินรักษาเงินทองมาให้ แต่ทำไมวันนี้นะครับจึงอยากจะได้นะครับล้อเงินล้อทองกลับจะทำให้เราได้อย่างง่ายๆซึ่งตอนนั้นก็ต้องบอกว่าด้วยความเศร้าโศกเสียใจของพราหมณ์เนี่ยเมื่อเห็นชายคนนี้หน้าตาคล้ายมัทธกุลีเทพบุตรจึงเกิดความหวังว่าถ้าได้ช่วยเด็กผู้ชายคนนี้แล้วเนี่ยให้สมหวังก็จะขอให้มาเป็นบุตรบุญธรรมของตัวเองเพื่อคลายทุกข์คลายโศกในจากการเรื่องสูญเสียไปนั่นเองนะครับสูญเสียลูกไปนั่นเอง